สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดหมูพะโล้ค่ะ หมูพะโล้ วัตถุดิบนี่ ก็มี ต้นมีกระเทียม รากผักชี ในนี่ค่ะ แล้วก็ พริกไทยเด้อค่ะเด้อตำให้ละเอียดบ่ละเอียดปานใดดอกละเอียดหยาบๆอันนี้ก็ใบกะว่านจ้ะอันนี้เขาข้างหม้อไอ้ข้างกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย ก็สิมีหมูค่ะนี่หมูสามชั้นว่าสิเอามาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพะโล้แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะมื้อนี้ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นพะโล้กินกับข้าวซื่อๆนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะ วัตถุดิบของมื้อนี้ วันหยุด วันหยุดก็เฮ็ดแนวกินคือเก่านะ เดี๋ยวเปิดก่อน ซื้อผงสโลพะโล้สำเร็จมาเลยค่ะเด้อ เพราะว่ามีหยังเราก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะ วัตถุดิบก็มี รสดี น้ำตาล ซอสฝาเขียวนี่ล่ะค่ะ อันนี้เขาก็สิ อันนี้ก็สูตรของอีสานเองเด้อค่ะ ลัดดาเฮ็ดแบบใดก็ ก็เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ ที่เราต้องผัดหมูก่อนเพราะหมูมันสิได้ สีสวยไหมจ๊ะ ถ้าเราผัดหมูก่อนนี่สีมันสิสวยเด้อค่ะยามเราเฮ็ดพะโล้แต่เราต้มน้ำพะโล้แล้วเราเอาค่อยเอาหมูลงไปเนี่ยสีหมูมันจะจืดนะคะ สีหมูมันสิบ่เข้มข้น อืมเราเจียวหอมๆนิดหน่อย เจียวเลยค่ะ หอมๆ จากนั้นเราก็เอาหมูลงไปเลย หั่นเป็นก้อนนี่สิละค่ะ ไผมักเป็นก้อนก็หั่นเป็นก้อน ไผมักตอนน้อยก็หั่นตอนน้อยจ้ะไผมักจั่งซี้ คั่ว คั่วให้หนังหมูมันอันนั้น ให้หนังหมูมัน เป็นสีค่ะ นี่ประมาณนี้เลยกันนะจ๊ะ แบบนิดหน่อย นี่เขาก็มาพริกหมูจ้ะพริกหมูต้องมีตัวช่วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเย็นค่ะพริกหมู อันนี้บ่ทันได้ปรุงรสเด้อค่ะเด้อ มาปรุงรสเฮ้ยแบบนี้ซะก่อนจ้ะ ระวังในจักหน่อยมันก็สิกระเด็นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเพราะหมูมันมีหนัง เฮาจั่งซี้นะจ๊ะพริกหมูค่ะพริกหมูเป็นเกรียมๆจักหน่อยเราค่อยสิปรุงรสจักหน่อยค่ะ ตอนนี้หมูเราก็เริ่มได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสด้วยค่ะเด้อ ใส่ซอสลงไปนิดหน่อยเพื่อความหอม ใส่เกลือจ้า ใส่ที่ไหนนี่ก็ผงพะโล้ ใส่ผงพะโล้ลงไป คนค่ะคน คนให้เข้ากัน ปรุงรสไปเลยจ้ะแล้วบัดนี้เราก็ค่อยชิมอีกเทื่อหนึ่งตอนมันแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่รสดีลงไปค่ะ คนรสดี คนค่ะคน ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะ ผัดให้มันเข้าเนื้อหมูค่ะสีดำเนี่ย เขาก็จะให้หมูหมูพะโล้เขาสีเข้มขึ้นหมูพะโล้เราจะให้สีเข้มขึ้นนะคะ ถ้าเราเฮาผัดจังซี่ก่อน แต่การผัดเฮาบ่ผัดนี่สีมันจืดจ้าใส่หลายจักหน่อยค่ะเพื่อ เห็นไหม เห็นบ่ ข่อยสิผัดจังซี่ก่อนข่อยยังบ่ทันได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเขาใส่น้ำตาลลงไปเลยน่ะ มันสิเฮ็ดให้เครื่องเทศเขาต่างๆนี่ติดกระทะค่ะถ้าน้ำตาลเขาละลายน่ะเราต้องใส่น้ำตาลพร้อมพริกพร้อมแล้วเขาก็ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะนี่ ใส่น้ำตาลทีหลัง เพื่อว่ามันสิบ่ได้ติดกระทะหมูพะโล้ก็สิออกหวานเล็กน้อยเด้อค่ะเด้อ ออกหวานนิดหน่อย หมูพะโล้ข่อยก็สิเฮ็ดประมาณนี้ ออกหวานนิดหน่อย แล้วอีกหัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญของการเฮ็ดหมูพะโล้ของข่อยก็คือใส่น้ำส้มสายชูจักหน่อยค่ะ ตัดเลี่ยน อืม ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน ยามนั้นมันสิมันสิมันสิบ่หวานแปลดแปลดนะมันสิหวานกลมกล่อมนะคะ นี่ก็คือโอเคแล้วค่ะใส่น้ำลงไปค่ะน้ำล้างครกนี่ละ แล้วก็ตุ๋นไปเลยจักสองชั่วโมง ตุ๋นไปจักสองชั่วโมงค่ะ ตุ๋นไปสองชั่วโมงเดี๋ยวมาเบิ่งต่อกันใหม่จ้ามา บาดนี้มาเฮ็ดน้ำจิ้มหมูพะโล้ เห็นบ่นี่จ้ะมีพริก อิหยังนี่ข่า กระเทียมจ้ะในนี่มีพริกมีข่ากระเทียม แล้วก็อันนี้เราบ่มีรากผักชีมีอยู่หรอวะรากผักชีแต่ว่า มันแข็งก็เลยสิเอาก้านมันใส่ค่ะตัดก้านมันใส่เลยค่ะรากผักหอมป้อม ก้านผักหอมป้อมนะคะนี่ พอดีล่ะมันสีเขียวมันก็สิได้เป็นสีเขียวแทนบักพริกจักหน่อยค่ะ ตัดลงไป แต่ว่าสูตรข่อยสิแปลกจักหน่อยเด้อค่ะ สิบ่ได้ใส่น้ำปลาในสูตรข่อยนะสูตรน้ำจิ้มข่อยอันกินกับหมูพะโล้นี่ ใส่เกลือลงไปค่ะ สีเค็มจากเกลือนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าเราสิเอาส้มปิดนะก็กินส้มปิดจ้ะ แล้วก็ ใส่ผงนัวไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำส้มสายชูจ้ะ ใส่น้ำส้มสายชูเด้น้ำจิ้มอันนี้ ที่เขาใส่ข่าเพราะว่ามันสิได้ตัดกลิ่นน้ำส้มไหม นี่ใส่ลงไป ใส่น้ำส้มลงไป นี่ เนี่ยยามเรากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำพริกเขาก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะจ้ะ ที่เราเอามาใส่เป็นพริกน้ำส้มน่ะ เบิ่งเด้อ จัดการเลย เห็นบ่นี่เราบดแล้วก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ประมาณนี้นะคะ อย่าว่าโคกล้างบ่สะอาดเด้อนี่โคกมันเฒ่าค่ะโลกโคกมันสาวกว่าปีแล้วยังแต่สิหงายหลังนี่นี่ค่ะร่อนหมดแล้ว หอมข่าห่วยๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อบัดนี้สิซิมให้ดู สิซิมเบิ่ง รสชาติเป็นไง อืม ใส่เกลือจักหน่อย พอดีแล้วค่ะ เพราะว่าเราบ่เอาหวานเราเอาส้มนำค่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ น้ำจิ้มข่อย อืม ไอ้ผักหอมป้อมอีผักหยังข่อยสิบ่ใส่เด้อค่ะในนี้ เพราะว่าเราเอาไว้ได้กินสดค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะน้ำจิ้มมัน ไปเราไปเปิดเบิ่งหม้อเราดูเป็นจั่งใดล่ะ โอ้หม้อก็ฟดรวงๆสีสันสดใสค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เปื่อย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิยาวนี่ล่ะเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเปื่อยพู้นล่ะค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย หมูพะโล้ค่ะ สูตร Ladda Persson นะคะ